เอาเร็ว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  มาเร็วอยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้ได้ปรับ texture ให้มัน โอเคตอนนี้ตรงนี้พังอยู่ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราเดินเข้ามานี้ แล้วก็เจอกับทางแยกสองทางแล้วก็มีตัวนี้มันพังอยู่ซึ่งเราจะต้องสับสวิตช์ตัวนี้เพื่อไปเปิดประตู ใหญ่ๆตรงนั้นมันบอกว่า นี่ตรงนี้ข้างหน้านี่มันจะมีประตูใหญ่อยู่ เป็น ตะแกรงลงมาทับก็คือไม่สามารถเปิดด้วยกำลังชายไทย มันเปิดได้ไหมเนี่ยฮะ กูแง้มดูก่อนอ๋อโอเคโอเค โอเคมันมีไม้กั้นอยู่ก็ไม่ว่าอะไรนี่ อะไรก็มืดชิบหายเลยครับ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยแบตเตอรี่ใช่เลย แบตเตอรี่ใช่ป่าวะ เอาใส่เข้าไปเอ้ยใส่เข้าไปดิ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เอาไว้ไหน วางแบตเตอรี่ไว้ก่อน เฮ้ยเสียงดังจัง โอเค แมนนวลมากๆโอ้โหนี่เมาส์กูจะ แล้วไงต่อ อ๋อ แบตเตอรี่ มานี่แบตเตอรี่ โอ้นี่มีแบตเตอรี่อีกก้อนเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงเอ้ยแบตเตอรี่ร่วง เดี๋ยว ดันเข้าไปดันเข้าไปเดี๋ยวมันร่วง เราจะเอาห่าจะปิดทำไมเราประตูเนี่ย เราจะเอาแบตเตอรี่ไปด้วย เกี่ยวอะไรกับห้องนี้ไหมวางแบตเตอรี่ไว้ก่อน มันจะเป็นตัวชูกำลังชูใจให้กับเรานี่เอาใหญ่ๆเลย อุ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ กูควรจะเอาแบตเตอรี่ไปไว้ไหน มึงเหรอ เอ้ย ตรงนี้เหรอโอ้ตรงนี้มีแบตเตอรี่อีกแล้ว ไม่เอากูจะเอาคนนี้กูชอบคนนี้ ฮะเปิดได้เว้ย มา เราก็มีเรารักเดียวใจเดียวโอ้โหแบตเตอรี่เพียบเลย มีอะไรกูจะโยนมึงกันไปหาก่อนนี่เรากลับทางเดิมแล้วเนี่ย เอาแบตเตอรี่มาใส่นี้มา เดี๋ยวขอกลับไป survey ทางเดิมก่อนเผื่อมันจะมีอะไรเปิด แต่ขา ล็อกซะละ ขามานี่ก็ไม่ได้สังเกตแบตเตอรี่เลยนะ เราแบตเตอรี่มาจากไหน เอามาทุบได้ใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่ว่ากัน อุ้ย ตกลงกูต้องเอาแบตเตอรี่ไปไว้ไหนนี่มันมีทางอยู่ตรงนั้น เนี่ยเราก็ต้องมาเปิดไอ้ตรงนี้แหละ แล้วกูจะเปิดยังไงใครช่วยบอกทีไอ้ที่มึงอยู่ข้างบนอ่ะมาช่วยกูหน่อยดิ เดี๋ยวกูให้กินตับ เดี๋ยวให้ตังกินหนม เนี่ยเอาแบตเตอรี่มาใส่ในนี้เปล่า แสดงว่าเราต้องเอาแบตเตอรี่นี่ออกก่อน อ๋อ โอ้ยควาย แล้วก็แบตเตอรี่นี่ใส่นั่นไง เป็นไงล่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ลูกกระจอกมึงเอ้ยอย่ามึงลง กูจะเอามึงไปด้วย ในฐานะที่มึงเสีย โอเค ไม่ยากอย่างที่คุณคิด อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เสียงอะไรวะ ใจเย็นลูก เอ๊ะ เจ๊ไม่มีอะไร มีประตูแล้วเนี่ย
And bandaged feet and eyes.
เฮ้ย ไว้นี่แล้วกัน
Small bones in the orchard. I have carried this world on my back with its legs about me.
ฮะ
Damn this wretched soul. I am given birth to nothing but machinery.
อะไรวะ อะไรของมันวะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะสักครู่สักครู่มึงให้กูทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็ตรงที่อันนี้เรานี่หว่า สับสวิตช์ เอ้ย อ๋อโอเคโอ้โห อุ้ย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  อ๋อโอเคเคลียร์ทางเนาะ เลเซอร์กู เอ้าลงล่องซะอีก เฮ้ย ไปเลเซอร์กู สัตว์นี่ก็ลงล่องจังเลยเฮ้ย มาขึ้นเลเซอร์กู อย่าอย่าอย่านี่ไม่ใช่จูออนอย่าอย่าได้โปรดอย่า กูควรจะสับสวิตช์ไหมวะ เอ้ย เป็นไงเป็นไง เป็นไรวะ ไอ้นี่ก็ขึ้นยากขึ้นเย็นจังเลยดีนะที่ไอ้นี่แบตไม่มีหมดบท เอ้ย อ่ะออกประตูนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย ให้กูไปไหนต่อ เอออย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง อ๋อ นี่กูขึ้นมาสับสวิตช์ใช่ไหมเนี่ย เหลือแค่นั้น อ๋อ เปิดตรงนี้ไง เออ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้โห เมาส์ในมือกูสั่นแบบ เฮ้ย รอใต้นี้มีอะไรเปล่า ไม่มี มีกริช โอ้ย นี่มึงอีกแล้วเนี่ย หนักแหลกนะ ทำไมมึงสว่างจังวะ <laughs> โอเค ขึ้นบนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อะไรวะ คือกูต้องปิดประตูหนึ่งแล้วประตูหนึ่งจะเปิดใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ <laughs> อ่ะ มา ได้ ก็ทำให้เราเล่นแล้วก็ต้องเล่น นี่มันหนักแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปปิดตรงนี้ คาดว่าเราจะไม่ได้ปิดอย่างสันติภาพ คาดว่ากูจะเจออะไรซะก่อนเชื่อดิ นี่ เอาวะ เตรียมตัว เตรียมใจให้ได้ เสียงเหี้ยอะไรอะ เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ได้ยินวะ เนี่ยห้องนี้มันเป็นปริศนามากๆ เพราะว่ามันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่ คือกูจะไปเปิดตรงไหน อ๋อนี่ไง โอ้ อ๋อ นี่นี่นี่เราขึ้นนี่ เออ เห็นละ เห็นละ ไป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 เลเซอร์กู ไปไปไป นี่มันมีทางนี้ นี่ <laughs> โอ้ย ตากู เออ เว้ย นั่นนั่นนั่น เออ ก็คือทางเดิมนั่นแหละ โอ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ย อู้ หมด กำไปหมด สัตว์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  อะไรเนี่ย First box ไม่อ่าน อ่านไม่ออก โอ้ กูต้องลงไปเอาแบตเตอรี่ สัตว์นั้นจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย นาน กูไม่ได้เอาแบตเตอรี่ขึ้นมาด้วย นาน <laughs> โอ้ย ความรอบคอบของกูเนอะ ไปไหนหมด เอามึงออกมาก่อนเลย เออ มึงเอา ไปกับกู ปุ๊บ ฮุบ ได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลยครับ เราจะอยู่ในโหมดแบบ invisible <sighs> battery จัดมา ผมยังไม่รู้จริงๆนะว่ามันคือตัวอะไร แต่ว่าเราจะ มืดไว้อย่างงี้ ไป สัตว์ ลงไปกูอ๋อลงไปก็จะเป็นห้องนั้นไงแต่กูไม่ลงครับ ทิ้งที ฮึบ ไป ต่อ เฮ้ยนั่นไอ้เหี้ยอะไรน่ะ เด็กวะ ไอ้เหี้ยลูกมึงเหรอ
Follow us, Papa.
ตามเรามาพ่อ
We know the way.
เรารู้ทางมึงจะพากูไปหาอาหารนั่นใช่ไหม อย่านะอย่านะ มึงจะพากูไปให้มันแดกใช่ไหม โอ้ เออเว้ยเดี๋ยวนะขอ ฮึบเอ้ย ไม่ใช่ทางนั้น โอ้
Hold still, for God's sake, hold still, child.
เฮ้ย
Don't let it get into your eyes. I'm going to rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down.
อะไร
Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar?
คือกวนอ๋อ โอเค เอาเป็นว่า
I told you he'd come.
บอกแล้วว่าเขามา
Extraordinary, quite extraordinary.
เรามาฟัง FM
And you built it all. Good God, man, you have been busy.
It is wonderful how tragedy focuses the mind. What else was I to do? Fall into grief, pine and fade in my hopelessness? Why not then simply die in that jungle amongst those dead temples?
อุ้ย อันนี้ผม ทำการ เปลี่ยน โปรแกรมในการ cast เกมใหม่เป็น จาก Fraps ตอนแรกผมใช้ Fraps เป็น Camtasia โอ้ยโด ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Camtasia เพื่อที่จะปิดได้ไหมเนี่ย เพื่อที่จะ ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เครื่องมันเร็วกว่านี้ก็ โอเค มันก็ดูดีตอนนี้ก็มีเวลาดูด้วย หมุนสิวะเฮ้ย มึงจะล็อกทำไมเนี่ยฮะ เอายังโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วกูควรจะหมุนอันไหน เอ้ย โอ้กูอยู่ในเนี้ยกูปลอดภัย 100% อ่ะบอกให้อ้าวอ้าวงานงอกแล้วกู เฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ยแล้วไงต่อ อ้าวล็อกเลยมาจบเลยอ๋อไอ้นี่อะไรเนี่ยเล่นได้ป่ะเนี่ย เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูสะอาดแล้วกูสะอาดแล้วเอ้ยพอแลก แล้วไงต่อ เออ แล้วก็ off ใช่ไหม เอ้า ปิดตรงนี้เลยที่อะไรเนี่ยออกไงวะ เดี๋ยวขอเล่นแป๊บหนึ่ง เรามาเปิดตรงนี้ได้ไหมในแอร์เนี่ยฮะ อะไรวะ อะไรวะ อ๋อนี่หมุนนี่เดี๋ยวนี่ เปิดแล้ว มันเปิด โอเค off สิเว้ย โอเค กลัวแทบตาย ว่าคราวนี้แหละเจอดีเอาดิ อีเด็กหาบอกว่าอีเด็กดอกมันบอกว่าไอ้นี่ละบอกแล้วว่าเขามา ตอนนี้เราจะหาทางหนีที่ไร่ก่อน เปิดไฟ yeah ผมแค่ไม่นานนะประมาณโอ้ย ไม่ได้ไปเช็คประตูนั้นเลยคงจะล็อกกันแหละแคสไม่นานหรอกพาร์ทละประมาณ20กว่านาทีก็พอละ มา เราอยู่ในโรงงานหรือยังไงเนี่ย แล้วสรุป บ้านกูใช่ไหม บ้านกูแล้วก็ต่อมาโรงงานใช่ไหม คือใช่ไหมเนี่ย โอ้ยช่างมันเถอะ โอ้โหนี่เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมได้อยู่หน้าจอคอมมาอร่อยมาก อุ้ย ส่วนนี้มีเสียงกระซับกระส่ายกระสบกระแสบอะไรอยู่หลังผมหลายอย่างนะครับก็ โอ เคว่าต้องเผชิญแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ไม่มีนะ อุ้ยตกใจหมดไอสัตว์เด็กไอเด็กดอก นี่กูจะรับโทรศัพท์ ทำไมไฟมันเขียวจังวะ เดี๋ยวสิวะเฮ้ยถือสายรอสักครู่ครับผม
I have such visions to share with thee, if my jaw be unshackled and you harvest the crust from my eyes.
ฮะ
Make me clean, Mandus, that my thoughts and words can unfouled be.
สำเนียงเหมือนคนอังกฤษ ว่ากัน มึงอีกแล้วเหรอ โอเคเด็กมันวิ่งมาทางนี้ มันจะมีตัวเหี้ยอะไรอยู่วะ อย่า อย่าสิอย่า ให้พิมพ์เขียว อย่าไม่เอาเพลงอย่างนี้ไม่เอา กูปิดอะเอาดิเอาดิ หาอะไรทุ่มแม่งดิฮะ อ้าวค้างเลย ไม่เอาไงเพลงนี้ไม่เอา ใครมาบวชชีเฮียอะไรวะ อ๋อนั่นมีเปิดได้ แงไม่มีเฮียอะไรเลย เฮ้ยโอ้กระดาษอะไรเนี่ย August the America Building City the Gate เอาเป็นว่าไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้สักประมาณ 3-4 วิเพื่อให้ผู้คนได้อ่านกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันไม่อยากจะแปลด้วยก็ออกบ้างไม่ออกบ้างไม่อยากจะแปลกลัวแบบอักษรผิดพลาดไปเดี๋ยวเนื้อเรื่องมันจะกลับตาลปัตรหมดนะโอ้ย ฟันปลอม กับแว่นแฮร์รี่พอตเตอร์ มึงกลัวใช่ไหมเมื่อกี้ ชะงักอยู่สักครู่หนึ่ง เฮียทางขวามีไปแล้ววะ โอ้โหแม่งเปิดอยู่ปิดเป็นไงล่ะ ให้กูเข้ากูก็เข้าวะ เฮียห้อง ส้วมขี้รูปมีอะไรไหมเมื่อกี้ห้องรูปกูมี อ่ะ สรุปคือส้วมขี้ธรรมดา เดี๋ยวสำรวจก่อนเผื่อมันจะมี reaction อะไรให้เล่น ไม่มีมึงจะเปิดไว้ทำไม เนี่ยนี่ก็ปิดไปสิเว้ยกูระแวง โอ้โห เยี่ยมเลย ลงไปอีกแล้ว โอ้ยข้างนอกนี่หว่า October อ่ะผมจะทิ้งไว้ประมาณผมจะอ่านด้วย มาละเฮ้ยมาละมาละ เกี่ยวกับอิสปิริตนี่มาละ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานแหลมนิ้วนะครับผม นะครับผม เห็นแล้วมันแบบ ใช่ บรรยากาศมันเริ่มกลับมาแล้ว นี่ผมก็ยังไม่ได้เตรียมรับมือแล้วเนี่ยเยี่ยวจะแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้ยหมูคู่ มันจะขยับทำไม เฮ้ย อี อ่ะกูทำอะไรเนี่ย ไม่ปิดประตูประตูไม่ปิดไอ้เหี้ยห้องนี้เปิดอยู่ เปิดอยู่ใช่ไหมกูปิด เอาเป็นว่าเรามาตกลงกันก่อนนะถ้าเราเจอประตูมันแง้มอยู่เงี้ยเราจะปิดก่อนนะแล้วค่อยเปิดโอเค ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน เชี่ย โอเคตรงนี้มีประตู ตรงนี้มีอะไร มีตะขอตรงนี้มีหน้าต่างเปิดไขเข้าไปวะนะ โอเคอ่ะปิดเราต้องเล่นแบบรอบคอบครับผมไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาเมื่อไหร่เหมือนกัน ปอดมากตอนนี้อุ้ย You made this same machine my name my think like a man as if needed to be is strong like a man to be like a beef man of rotten colors อ๋อ เรื่องเนื้อเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องหรอก โอเคแต่สัญชาตญาณบอกให้ออกมาทางนี้ได้ใช่ไหม ใช่ ใช่เปิดประตูไป H H ไม่เอาสิอย่างนี้ไม่เอาสิ นี่มันข้างนอกนะครับ24 นาทีละ คนดูอาจจะดูไม่24 นาทีครับเพราะว่าตอนนี้ตอนแรกผมได้ <laughs> ผมก็เพิ่งลองอัดแคมเสียโอ้โห เยี่ยมไปเลยฮะ เดี๋ยวเราจะมา survey ตรงนี้กัน โอเค มา กูรับมือได้ กูไหวกูไหว เบรลยาร์ด
Come on, Papa.
เฮ้
Let's climb this one.
ฮะปีในนี้
I can see more pictures at the top.
เห็นรูปมากกว่านี้ตอนอยู่ข้างบนเฮียหรอวะตอนนี้มีข้อความเข้า โอเค อะไรวะ Holy Order The church connected to the plant โบสถ์เหรอ The truck block my way over โอเค มันมีไอ้รถบรรทุก โอ้ย นี่มันโรงงานหอกเลยเนี่ยอะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเขาตกลงแล้วนี่ <laughs> โอ้โหว่ะแม่งต้อนรับกูเลยเว้ย มา ถ้ามึงต้อนรับกูอย่างนี้กูคงจะต้องตัด part แล้วแหละ เอาละครับ ตอนนี้ชะตาของกรรมของผมจะเป็นยังไงตอนเข้าไปในนี้ก็โปรดติดตามกัน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้ ตัด part แม่งแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกูปิดประตูเลยมา อ่ะ เราจะมาตัด part กันด้วยวิวสวยๆของปล่องควัน นี่ โอเค ผมจะตัด part แค่นี้ก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัด part ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ